สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ วันที่ 23 เมษายน 2568 14 นาฬิกา มาแจ้งข่าวให้กับท่านผู้ชมทางบ้านรับรู้ 4 ข่าวสารดังต่อไปนี้ครับ ข่าวที่ 1 ครับ กระทรวงศึกษาธิการเตรียมยกเว้นการแต่งเครื่องแบบลูกเสือ ของสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง ให้โรงเรียนเป็นผู้กำหนดเครื่องแบบตามความเหมาะสม เช่น เมื่อมีการจัดกิจกรรมเรียนวิชาลูกเสือ ผู้เรียนสามารถแต่งกายเพียงชุดพละ หรือชุดนักเรียน ที่เด็กมีอยู่แล้ว และใช้ผ้าพันคอลูกเสือกำหนดเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าเรียน หรือเข้าร่วมกิจกรรมแทนได้ จะประกาศใช้เดือนเมษายนนี้ ข่าวที่ 2 ครับ ค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาท ยังขึ้นไม่ทันเป็นของขวัญ ในวันแรงงานแห่งชาติปีนี้ครับ เมื่อวานนี้ครับ 22 เมษายน 2568 นายบุญสงฆ์ ทัพชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงานเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 ครั้งที่ 4/2568 ว่า ตามที่มีการประชุมคณะกรรมการค่าจ้าง โดย กรรมการไตรภาคีประกอบไปด้วย ผู้แทนนายจ้าง ผู้แทนลูกจ้าง ฝ่ายรัฐ ฝ่ายละ 5 คนรวมทั้งหมด 15 คนเข้าร่วมประชุมครบทุกคน นายบุญสงฆ์ ทัพชัยยุทธ ได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบถึงผลการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหว รับรองรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมา ซึ่งในที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาทบทวนอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี 68 ทั้งนี้ในที่ประชุมมีความเห็นต่างกัน เห็นด้วยส่วนหนึ่ง ไม่เห็นด้วยอีกส่วนหนึ่ง และให้จัดทำข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อนำมาพิจารณาในรายละเอียดอีกครั้ง โดยมีการกำหนดประชุมอีกครั้งในเดือนพฤษภาคม 2568 ซึ่งวันที่ประชุมจะกำหนดอีกครั้ง ในส่วนของมาตรการเยียวยาเพื่อลด ผลกระทบจากการปรับค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำนั้น วันนี้ยังไม่มีมติในที่ประชุม นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธปลัดกระทรวงแรงงานกล่าวว่า การประชุมค่าจ้างในวันนี้ ยังไม่มีการเคาะใดๆ เนื่องจากยังมีข้อมูลไม่เพียงพอในหลายประเด็น ทั้งนี้การพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำยังคงเป็นไปตามสูตรการคำนวณ เพียงแต่ดูสภาพเศรษฐกิจว่าคนไทย พี่น้องผู้ใช้แรงงานควรได้รับการเยียวยาค่าครองชีพที่เหมาะสมหรือไม่ นายบุญสงฆ์กล่าวครับ ทั้งหมดก็คือเป็นข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ 22 เมษายน 2568 มีการประชุม ไตรภาคีนะครับ ปรากฏว่า ยังไม่ได้ข้อสรุป เรื่องการปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็น 400 บาท ทั่วประเทศ ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ แล้วก็จะมีการประชุมอีกครั้งในเดือนพฤษภาคม 2568 แต่ยังไม่ได้กำหนดวัน ก็ต้องรอติดตามข่าวเรื่องค่าแรงต่อไปครับว่าจะสามารถขึ้นเป็น 400 ได้ทั่วประเทศเมื่อไหร่ครับ แต่ขณะนี้ยังไม่สามารถขึ้นได้ และไม่ทันเป็นของขวัญในวันแรงงานแห่งชาติปีนี้ครับ ข่าวที่3ครับประกาศแล้วนะครับประกาศในราชกิจจานุเบกษา สำหรับมาตรการลดค่าธรรมเนียมในการโอนกรรมสิทธิ์และการจดจำนองที่อยู่อาศัยเหลือ 0.01% ตั้งแต่ 22 เมษายน 2568 ถึง 30 มิถุนายน 2569 ครับโดยในรายละเอียดที่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ 21 เมษายน 2568 นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงนามในประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมตามประมวลกฎหมายที่ดินกรณีอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นอาคาร ที่อยู่อาศัยหรืออาคารพาณิชย์หรือที่ดินพร้อมอาคาร ที่อยู่อาศัยหรืออาคารพาณิชย์ตามหลักเกณฑ์ที่คณะรัฐมนตรีกำหนดอนุมัติเมื่อวันที่ 8 เมษายน 68 เพื่อส่งเสริมการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์อันจะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของ ประเทศก็สรุป ลดค่าธรรมเนียมในการโอนในการจดจำนองเหลือ 0.01% นะครับ ก็ มีผลตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน 68 ถึง 30 มิถุนายน 2569 นะครับ ก็แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันในเรื่องนี้ครับ ต่อไปเป็นข่าวที่ 4 ครับ การแจกเงินหมื่นดิจิทัลของรัฐบาลนะครับแจกเงินหมื่นดิจิทัลเฟส 3 เฟส 3 ก็คืออายุ 16-20 ปีนะครับและเฟส 4 อายุเกิน 20 ไปจนถึง 59 นั่นแหละครับ เดินหน้าแจกต่อเช่นเดิมนะครับ คลังเตรียมสรุปเสนอครม.ภายใน 1-2 สัปดาห์นี้อันนี้ก็เป็นการเปิดเผยโดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยเมื่อวานนี้ 22 เมษายน 2568 นะครับก็รอติดตามข่าวเรื่องนี้กันต่อไปนะครับโดยเฉพาะการแจกเงินหมื่นเฟส 3 16-20 ปีจะมีการนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.ไวๆนี้ครับตามที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังเปิดเผยเมื่อวานนี้ 22 เมษายน 2568 ครับทั้งหมดคือ 4 ข่าว 14 นาฬิกา 23 เมษายน 2568 นำมาเล่าสู่กันฟังครับยังมีเรื่องราวข่าวสาร ที่จะมาอัปเดตเป็นประจำที่ช่องนี้ครับกดติดตามไว้เมื่อมีข่าวสารอะไรใหม่ๆก็จะนำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังทันทีครับสวัสดีครับ